ตัวอย่าง P สัดส่วนตัวอย่างหรือ S กำลังสองความแปรปรวนตัวอย่าง รวมเรียกว่าอะไรคะ การแจกแจงของตัวอย่างสุ่มนะคะ sampling distribution คราวนี้วกกลับมาที่ตารางนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะใช้ตารางคำนวณต่อ ตารางของ x bar เมื่อกี้นะคะ ก่อนได้ตารางนี้มาเรามีประชากรก่อนใช่ไหมคะ ประชากรเราสมมุติว่ามีสี่ค่า หนึ่ง สอง สาม สี่ เสร็จแล้วเราก็บอกว่าเราสุ่มตัวอย่างขนาดสองหน่วยแบบแทนที่ที่เราใส่ลงตารางเนี่ย ตัวอย่างเป็นไปได้ทั้งหมด สิบหก ชุดนะคะ เราถึงจะได้ตารางตรงนี้ขึ้นมานะคะ x bar ตรงนี้เป็นตัวแปรสุ่ม ถามว่าเป็นตัวแปรสุ่มชนิดไหน ต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่อง ตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่องค่าจะต้องเป็นจำนวนเต็ม แต่ว่าอันนี้เป็นข้อยกเว้นนะคะ ถ้าเป็นทศนิยมเขียนแยกเป็นค่าๆตรงนี้ได้ ก็เรียกว่าเป็นจัดเป็นตัวแปรสุ่มชนิดไม่ต่อเนื่องนะคะ การคำนวณค่าคาดหวังของตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่อง ลืมหรือยัง สูตรว่าไงคะ สัญลักษณ์ค่าคาดหวังคือ ex หรือ mu ก็ได้ใช่ไหมคะ สูตรว่าไงคะ ซิกมา x คูณ fx อันนี้คือสูตรคำนวณค่าคาดหวังหรือค่าเฉลี่ยของตัวแปรสุ่มชนิดไม่ต่อเนื่องนะคะ คราวนี้ x bar ตรงตารางนี้ก็เป็นตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นค่าคาดหวังของ x bar ใช้สูตรนี้ไหม ใช้สูตรนี้ไหมคะ ก็ใช้สูตรนี้แหละ เปลี่ยน x เป็น x bar นะคะ เพราะฉะนั้นสูตรเขียนว่าไงคะ ซิกมา x bar คูณ fx bar ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยของ x bar หรือค่าเฉลี่ยของค่าเฉลี่ยตัวอย่างนะคะ ก็แทนด้วยสัญลักษณ์ e วงเล็บ x bar หรือ mu ห้อย x bar คือเราจะนำค่า x bar ตรงนี้มาเฉลี่ย ถ้าค่าตรงนี้มันไม่ใช่ตัวแปรสุ่ม เราก็จับเจ็ดค่านี้บวกกันหารเจ็ดใช่ไหมคะ แต่ x bar นี่เป็นตัวแปรสุ่ม เพราะฉะนั้นเราต้องคำนวณโดยนำค่าตัวแปรสุ่มแต่ละค่าคูณความน่าจะเป็น ลืมหรือยัง การคำนวณค่าคาดหวัง เดี๋ยวเราหยิบเศษกระดาษที่จารย์ให้แบ่งเป็นสี่ส่วนคราวที่แล้วขึ้นมานะคะ ก็จะคำนวณค่าเฉลี่ยของ x bar นั้นลงลงกระดาษที่จารย์ให้เตรียมไว้คราวที่แล้ว เราคำนวณค่าเฉลี่ยประชากรมาให้อาจารย์หรือยัง ที่บอกว่าสมมติ ข้อมูลในประชากร หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่ไปเก็บข้อมูลคนออกกำลังกาย สี่คนน่ะ ค่าข้อมูลเราได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้คำนวณมาให้อาจารย์หรือยัง ฮะ คำนวณหรือยัง ค่าเฉลี่ยของประชากรก็คือนำข้อมูลในประชากรมาคำนวณนะคะ หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่หารสี่ได้เท่าไหร่ คิดตอนนี้ก็ได้ ได้เท่าไหร่คะ สองจุดห้า อันตรงนี้คือค่าเฉลี่ยของประชากร เราสมมุติว่าประชากรของเรามีข้อมูลทั้งหมดอยู่สี่ค่า ก็เอาข้อมูลสี่ค่านี้บวกกันหารสี่นะคะ ค่าเฉลี่ยประชากรเราแทนด้วยมิวตามสัญลักษณ์ที่ตกลงกันไว้เมื่อกี้นะคะ ส่วนความแปรปรวนของประชากรมันมีสองสูตรนะคะ อันนี้เราใช้สูตรที่แปลงมาจากสูตรนิยาม อันก็คือเอาข้อมูลแต่ละค่ายกกำลังสอง หนึ่งกำลังสอง สองกำลังสอง สามกำลังสอง สี่กำลังสอง แล้วจับบวกกัน แล้วก็หาร n คือสี่ มิวตรงนี้ก็คือ สองจุดห้า ยกกำลังสอง อันตรงนี้ได้เท่าไหร่คะ ใครคำนวณมาแล้ว หนึ่งจุดสองห้า เราก็หมายเหตุตรงนี้หน่อยนะคะ ว่าเป็นความแปรปรวนของประชากร ก็คือนำข้อมูลทั้งหมดในประชากรมาคำนวณ คราวนี้มาซีกซ้ายนะคะ ซีกซ้ายด้านบนนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะให้เราคำนวณ ค่าคาดหวังหรือค่าเฉลี่ยของ x bar หรือค่าเฉลี่ยของค่าเฉลี่ยตัวอย่าง x bar คือค่าเฉลี่ยตัวตัวอย่าง สัญลักษณ์เราจะแทนด้วย e วงเล็บ x bar หรือมิวห้อย x bar ก็ได้ เอาลงมือคำนวณนะคะ คำนวณตรงช่องนี้ก็ย้อนกลับไปดูข้อมูลเมื่อกี้นะคะคำนวณต่อได้เลยนะคะ ลงกระดาษของเราซีกซ้ายบนนะคะ ลืมยังก็เอาค่า x bar แต่ละค่าคูณความน่าจะเป็นหนึ่งคูณหนึ่งส่วนสิบหกใช่ไหมคะ ถัดไปก็ หนึ่งจุดห้า คูณสองส่วนสิบหก จนถึงค่าสุดท้าย สี่คูณหนึ่งส่วนสิบหก เห็นการคำนวณแล้วก็ตัวเศษคูณกันก่อน แล้วก็จับบวกกันแล้วค่อยหารสิบหกทีเดียว อ่ะ ลงมือคำนวณเลยนะคะ ตกลงได้เท่าไหร่คะ สองจุดห้า สังเกตเห็นอะไรไหม มันไปเท่ากับค่าเฉลี่ยของประชากร ตรงนี้จะเป็นทฤษฎีทางสถิตินะคะ ก็คือถ้าเราสุ่มตัวอย่างขนาด n มาจากประชากรที่มีการแจกแจงแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ ค่าเฉลี่ยของ x bar จะมีค่าเท่ากับค่าเฉลี่ยของประชากร ค่าเฉลี่ยของค่าเฉลี่ยตัวอย่างนะคะ จะมีค่าเท่ากับค่าเฉลี่ยของประชากร ทฤษฎีตรงนี้เดี๋ยวไปสรุปอีกครั้งหนึ่ง ผนการที่ให้เราคำนวณตรงนี้ก็คือให้เราพิสูจน์ทฤษฎีตรงนี้ในเชิงตัวเลขออกมาให้เห็นจริงนะคะ โดยเรากำหนดข้อมูลขึ้นมาทำการพิสูจน์นะคะ ตรงนี้ให้ข้อคิดอะไรเราคะ ระหว่างการคำนวณ ซีกซ้ายเนี่ยคำนวณค่าเฉลี่ยของ x bar โดยใช้สูตรตรงนี้กับคำนวณค่าเฉลี่ยของประชากรอันไหนคำนวณง่ายกว่า ค่าเฉลี่ยประชากรงั้นตรงนี้ก็คือบอกว่าแทนที่เราจะไปหาค่าเฉลี่ย x bar ตรงนี้เรารู้ตามทฤษฎีบอกว่ามันเท่ากันใช่ไหมคะเราก็เพียงแต่ไปหาค่าเฉลี่ยของประชากรแล้วก็มาตอบว่าเป็นค่าเฉลี่ยของ x bar ตามทฤษฎีนะคะ ค่าเฉลี่ยของ x bar เนี่ยกว่าเราจะได้ตอนเราต้องไปสุ่มตัวอย่างดูตัวอย่างที่เป็นไปได้ทั้งหมดได้การแจกแจงมาถึงจะมาคำนวณตรงนี้ได้ใช่ไหมคะขั้นตอนค่อนข้างยุ่งยากนะคะกว่าจะได้ตัวนี้มา คราวนี้เดี๋ยวข้างล่างนะคะจะให้เราคำนวณความแปรปรวนของ x bar แทนด้วยสัญลักษณ์ v วงเล็บ x bar หรือซิกมากำลังสองห้อย x bar แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูสูตรก่อนว่าคำนวณยังไงมันเราเขียนสูตรการคำนวณด้านนี้คำนวณด้านนี้นะคะคำนวณลงด้านนี้เลย ก็ทบทวนสูตรความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม สูตรคืออะไรคะ e x กำลังสองลบมิวกำลังสองหรือลบ e x ทั้งหมดกำลังสองนะคะงั้นตอนนี้ตัวแปรสุ่มเราคือ x bar ก็เปลี่ยนสัญลักษณ์ x เป็น x bar แค่นั้นนะคะ อันจาก x ตรงนี้ก็เป็น e x bar กำลังสอง e x ตรงนี้ก็เป็น e x bar ทั้งหมดกำลังสองนะคะ ตัวเทอมหลัง e x bar หรือค่าเฉลี่ยของ x bar เราคำนวณไว้แล้วคือ สองจุดห้า อันเทอมหลังนี้คือนำค่า สองจุดห้า มายกกำลังสองส่วน e x bar e x bar กำลังสองตัวนี้เราก็ต้องเขียนสูตรการคำนวณออกมาให้ได้ก่อนนะคะ มันก็สูตรสูตรก็คล้ายๆกับ e x bar ตรงนี้นะคะหลัง e เป็นไรทำไงคะจับยกมาใช่ไหม หลัง e คือ x bar กำลังสองจับยกมาคูณ ฟังก์ชันความน่าจะเป็นของ x bar นะคะข้างหน้าใส่ซิกมา งั้นการคำนวณตรงนี้ทำไงคะก็เอาข้อมูลแต่ละค่ายกกำลังสอง ตรงนี้นะคะ ก็คือหนึ่งกำลังสองเอาค่า x bar แต่ละค่ายกกำลังสองคูณความน่าจะเป็นของแต่ละค่านั้นนะคะ อันนี้ตัวแรกใช่ไหมคะ ตัวที่สองก็ หนึ่งจุดห้า ยกกำลังสองนะคะ คูณความน่าจะเป็นของมันก็คือสองส่วนสิบหกอ่าที่เหลือคำนวณต่อนะคะจนถึงตัวสุดท้ายสี่กำลังสองคูณกับหนึ่งส่วนสิบหก ก็จะได้ e x bar กำลังสองแล้วก็ย้อนกลับมาแทนที่ตรงนี้นะคะแล้วแล้วอย่าลืมลบ สองจุดห้า ยกกำลังสองรออยู่ตรงนี้นะคะ ลงมือคำนวณต่อดูซิว่าความแปรปรวน x bar จะเท่ากับความแปรปรวนของประชากรไหมเหมือนมิวไหมนะคะ ได้คำตอบเท่าไหร่ โทษที e x bar กำลังสองนะคะลบ e x bar ทั้งหมดกำลังสองคำตอบได้เท่าไหร่นะคะ ศูนย์จุดหกสองห้า เท่ากับความแปรปรวนของประชากรไหมไม่เท่านะคะ หันความแปรปรวนของค่าเฉลี่ยตัวอย่างความแปรปรวนของ x bar มันจะไม่เท่ากับความแปรปรวนของประชากร คราวนี้ทำไงถึงจะเท่าล่ะ ขนาดตัวอย่าง n เราเป็นเท่าไหร่คะลืม n หรือยัง n เล็ก n เล็กสองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราหารด้วย n เล็กคือหารด้วยสองเอาความแปรปรวนของประชากรหารด้วย n เล็ก ในที่นี้ก็คือสองได้เท่าไหร่คะ
ศูนย์จุดหกสองห้า
เออได้ ศูนย์จุดหกสองห้า เพราะฉะนั้นความแปรปรวนของค่าเฉลี่ยตัวอย่างจะไม่เท่ากับความแปรปรวนของประชากรแต่จะเท่ากับความแปรปรวนของประชากรหารด้วยขนาดตัวอย่าง n เล็กนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวทฤษฎีนะคะ ก็เดี๋ยวอาจารย์สรุป ตัวทฤษฎีนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะมันที่เราคำนวณตรงนี้ก็คือเป็นการพิสูจน์ทฤษฎีในเชิงตัวเลขนะคะ เราไปดูแบบฝึกหัดชุดที่หกข้อสี่ ดูแบบฝึกหัดชุดที่หกข้อสี่หน่อย แบบฝึกหัดชุดที่หกข้อสี่จะเหมือน ที่เราคำนวณตรงนี้นะคะ เจอไหม แบบฝึกหัดชุดที่หกข้อสี่ ให้เราหมายเหตุไว้หน่อยนะว่าการคำนวณเหมือนที่เราคำนวณตรงนี้ แต่ว่าข้อมูลในประชากรเป็นไงคะของเขาเป็นไงคะ แปด สิบ สิบสองใช่ไหมคะข้อมูลในประชากรของเราตรงนี้ที่เราคำนวณเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่แต่ของในประชากรในข้อสี่ จะเป็นแปด สิบ สิบสองนะคะ ก็หมายเหตุว่าคำนวณเหมือนตรงนี้แหละ คราวนี้เดี๋ยวอาจารย์ไปสรุปทฤษฎีตรงนี้นะคะ ที่เราพิสูจน์ ให้เห็นจริงในเชิงตัวเลขตรงนี้ มาที่ทฤษฎี ตรงนี้ก็จะเป็นทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการแจกแจงของค่าเฉลี่ยตัวอย่างทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการแจกแจงของ x bar นั่นเองนะคะ ทฤษฎีแต่ละทฤษฎีมันจะมีเงื่อนไขเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะนำทฤษฎีไปใช้เราต้องดูเงื่อนไขของทฤษฎีให้ดีเพราะว่าถ้าไม่ใช้ภายใต้เงื่อนไขผลที่ได้ก็ไม่รับประกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ทฤษฎีนี้เงื่อนไขมีว่าไงคะถ้าให้ เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง เอ็กซ์ เอ็น เป็นตัวอย่างสุ่มนะคะตัวอย่างสุ่มตรงนี้เราหมายเหตุไว้หน่อยนะคะเป็นตัวอย่างที่สุ่มโดยใช้วิธีการสุ่มตัวอย่างอย่างง่ายแบบแทนที่นะคะ เป็นตัวอย่างสุ่มขนาด n จากประชากรที่มีการแจกแจงแบบปกติประชากรนี้มีค่าเฉลี่ยเท่ากับมิวนะคะความแปรปรวนซิกมากำลังสองอันนี้คือเงื่อนไขของทฤษฎีตรงนี้นะคะมันต้องเกิดมันสองบรรทัดนี้ก่อนนะคะผลที่ได้ที่ตามมาข้างล่างเนี้ยถึงจะเป็นจริงเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่ได้จากทฤษฎีนี้คืออะไรนะคะเขาพบว่าค่าเฉลี่ยตัวอย่างก็คือ x bar เนี่ยจะมีการแจกแจงแบบปกติด้วยก็แสดงว่า x bar เป็นตัวแปรสุ่มปกตินั่นเองนะคะ ค่าเฉลี่ยของ x bar นะคะหรือค่าเฉลี่ยของค่าเฉลี่ยตัวอย่างที่เราดูไปเมื่อกี้ก็คือแทนด้วยสัญลักษณ์มิวห้อย x bar หรือ e e วงเล็บ x bar นะคะ จะเท่ากับอะไรนะคะเท่ากับค่าเฉลี่ยของประชากร จำได้ไหม สองจุดห้า เท่ากับ สองจุดห้า ที่เราคำนวณไปนะคะ ส่วนความแปรปรวนของค่าเฉลี่ยตัวอย่างที่เราแทนด้วยสัญลักษณ์ซิกมากำลังสองห้อย x bar ตัวนี้จะเท่ากับความแปรปรวนของประชากรไหมไม่เท่าจะเท่ากับเมื่อหารด้วย n เล็กนะคะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของค่าเฉลี่ยตัวอย่างแทนด้วยสัญลักษณ์ซิกมาห้อย x bar นะคะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเรามีนิยามว่าไงคะถอด square root ความแปรปรวนเพราะฉะนั้นถ้าเรานำค่าตรงนี้มาถอด square root นะคะก็จะได้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของ x bar ตรงตัวเศษเราถอด root ออกมาได้ซิกมาแต่ว่าตัวหาร n ก็ติด root n อยู่นะคะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของค่าเฉลี่ยตัวอย่างมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าความคลาดเคลื่อนมาตรฐานของค่าเฉลี่ย standard error นะคะ of x bar ก็เดี๋ยวจะนำสิ่งที่ได้จากทฤษฎีตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ เดี๋ยวเราไปดูว่าใช้ประโยชน์ยังไงนะคะ จะขอสรุปอีกครั้งหนึ่งสรุปทฤษฎีนี้อีกครั้งหนึ่ง เราดูในหนังสือซิว่า มีส่วนไหนที่ต้องเขียนเพิ่มเติมไหมเผื่อหนังสือขาด ตกหล่นอะไรไปนะคะ ลองดูทฤษฎีนี้อยู่หน้าไหน อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปทฤษฎีนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทฤษฎีนี้มีเงื่อนไขว่าไงคะ ถ้าเราสุ่มตัวอย่างมาจากประชากรที่มีการแจกแจงแบบปกติ ประชากรที่มีการแจกแจงแบบปกติก็คือว่าถ้าเรานำข้อมูลในประชากร อาจจะเป็นน้ำหนักอายุส่วนสูงก็แล้วแต่เกรดเฉลี่ยนะคะ มาพลอตกราฟ กราฟที่ได้จะต้องได้รูประฆังสมมาตรนะคะ ค่าเฉลี่ยในประชากรสมมติว่ามีค่าเท่ากับมิวนะคะ ความแปรปรวนของประชากร สมมติว่าซิกมากำลังสอง ส่วนเบนมาตรฐานก็ซิกมานะคะ ก็ให้เรานึกภาพเมื่อกี้ที่เรามีข้อมูลในประชากร หนึ่ง สอง สาม สี่ นึกภาพคร่าวๆตามที่เราดูตัวอย่างไปนะคะ คราวนี้สุ่มตัวอย่างขนาด n n อาจจะเป็น สิบ สิบห้า สามสิบ ก็แล้วแต่ เมื่อกี้เราสุ่ม n เป็นสอง ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็มาดูตัวอย่างที่เป็นไปได้ทั้งหมด แล้วก็คำนวณ x bar ออกมา แล้วก็เอา x bar มาแจกแจงนะคะ ทีนี้ทฤษฎีนี้บอกเราว่าค่าเฉลี่ยของตัวอย่าง คือ x bar เนี่ย มันจะมีการแจกแจงแบบปกติ ก็คือถ้าเรานำค่า x bar เนี่ยมาพลอตกราฟ รูปกราฟก็จะได้รูประฆังสมมาตรนะคะ ค่าเฉลี่ยของ x bar จะเท่ากับค่าเฉลี่ยของประชากร ซึ่งเราแทนด้วยมิวห้อย x bar หรือ e วงเล็บ x bar เมื่อกี้นะคะ เท่ากับค่าเฉลี่ยของประชากร ส่วนความแปรปรวนของ x bar ไม่เท่ากับความแปรปรวนของประชากร จะเท่าเมื่อเราหารด้วยขนาดตัวอย่างนะคะ ส่วนเบนมาตรฐานของ x bar ก็แทนด้วยซิกมาห้อย x bar เท่ากับ square root ตรงนี้ก็ซิกมาหาร root n นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาสิ่งที่ได้ตรงนี้ไปใช้ประโยชน์นะคะ เนื่องจาก x bar ตามทฤษฎีนี้มันมีการแจกแจงแบบปกติพันตัว x bar ก็เป็นตัวแปรสุ่มปกติพันหัวข้อที่เราจะเข้าไปเกี่ยวข้องก็คือหัวข้อการแจกแจงปกติที่เราเคยเรียนมา ตอนที่เราอันนี้ทบทวนของเก่านะคะ ตอนที่เราเรียนหัวข้อการแจกแจงแบบปกติ เวลาที่เราจะหาค่าความไม่เป็นของตัวแปรสุ่มปกติ เราต้องแปลงให้เป็นตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานใช่ไหมคะ แปลง x ให้เป็น z สูตรที่ใช้คืออะไรคะ เอา x ลบมิวหารซิกมานะคะ ตรงนี้ก็ทำนองเดียวกันนะคะ x bar เป็นตัวแปรสุ่มปกติผันเวลาที่เราจะแปลง x bar ให้เป็น z ต้องทำไงกับ x bar คล้ายๆตรงเนี้ย ลบมิวแต่ต้องเป็น ลบค่าเฉลี่ยของ x bar นะคะ หารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของ x bar เราจะแปลงตัวแปรสุ่มปกติตัวไหนให้เป็นตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานต้องลบค่าเฉลี่ยของตัวแปรสุ่มปกติตัวนั้นหารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวแปรสุ่มปกติตัวนั้นนะคะ ถึงจะกลายเป็น z คราวนี้ตามทฤษฎีบอกแล้วว่ามิว x bar เท่ากับมิวใช่ไหมค่าเฉลี่ยของ x bar จะเท่ากับค่าเฉลี่ยของประชากรเพราะตรงนี้เราก็แทนแทนด้วยมิวได้นะคะซิกมา x bar เท่ากับตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็ยกสูตรนี้มาแทน งั้นสรุปนะคะเวลาเราจะแปลง x bar ให้เป็น z ก็คือเราต้องใช้สูตรนี้นะคะมันจะคล้ายกับสูตรเดิมของเรานะคะลบมิวเหมือนกันมีซิกมาเหมือนกันต่างกันต้องเพิ่มหารรูท n นะคะ อันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะไปตัวอย่างการคำนวณหาความน่าจะเป็นของ x bar นะคะ ก็เราไปที่ข้อห้าเลยนะคะแบบฝึกหัดชุดที่หก ข้อห้า อาจารย์จะใช้โจทย์จากข้อห้านะคะ โจทย์ข้อห้าเขากำหนดอะไรมาให้มั่งคะ ค่าเฉลี่ยเท่ากับ เท่าไหร่ห้าสิบ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สิบหก ขนาดตัวอย่าง n หกสิบสี่นะคะนี่อาจารย์ให้ ดูการคำนวณข้อ ห้าจุดหนึ่ง ก่อนนะคะ ห้าจุดหนึ่ง เขาบอกว่าให้หาความน่าจะเป็นที่ x bar แต่ตอนนี้อาจารย์ขอเขียนเป็น x ก่อนยังไม่เป็น x bar นะคะมีค่าอยู่ระหว่าง เท่าไหร่คะสี่สิบห้าใช่ไหมถึงห้าสิบห้า เอ่อข้อนี้สมมุติว่า x x มีการแจกแจงปกตินะคะ x bar มีการแจกแจงปกติด้วย ก่อนคำนวณตรงนี้อาจารย์ขอกลับไปทบทวน หัวข้อการแจกแจงแบบปกตินะคะ ก็คือไปทบทวนวิธีการคำนวณหาความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มปกติตัวอย่างนี้เราเคยเจอมาแล้วนะคะทบทวนอีกครั้งหนึ่ง จะเอาวิธีการคำนวณตรงนี้ไปใช้นะคะเราจะได้จำได้นะคะ x มีการแจกแจงแบบปกติตรงนี้คืออะไรคะค่าเฉลี่ยเท่ากับสามความแปรปรวนเท่ากับสี่ซิกมากำลังสองนะคะเท่ากับสี่ส่วนบริเวณมาตรฐานก็ซิกมาถอด square root ความแปรปรวนนะคะได้สอง ให้หาความน่าเป็นที่ค่าตัวแปรสุ่ม x เนี่ยมีค่าระหว่างสามกับห้าเนื่องจาก x เป็นตัวแปรสุ่มปกตินะคะงั้นเราต้องแปลงให้เป็นตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานก่อนถึงจะเข้าไปใช้ตาราง z ได้ตารางการแจกแจงแบบปกติมาตรฐานนะคะ ตรงไหนที่เป็นสัญลักษณ์เราก็ แปลงเป็นสูตรคะแนนมาตรฐาน ตรงไหนที่เครื่องหมายก็ยกมานะคะ ตรงไหนที่เป็นตัวเลขเราก็จัดการคำนวณจากค่า x แปลงให้เป็นค่า z ใช้สูตรตามนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น x เป็นสาม ลบมิวก็คือสามนะคะ ส่วนบริเวณมาตรฐานก็คือสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็กลายเป็นค่า z ศูนย์นะคะ ค่า x ห้าแปลงเป็น z ก็ทำนองเดียวกัน ลบค่าเฉลี่ย หารส่วนบริเวณมาตรฐาน ตรงนี้ก็ได้หนึ่งออกมาใช่ไหมคะ หารก็ได้ z หนึ่งกับศูนย์ออกมานะคะ คราวนี้ทำไงต่อคะ วาดกราฟว่าสัญลักษณ์ความน่าจะเป็นคือพื้นที่ตรงไหน ค่าเฉลี่ยเป็นสามเขียนไว้ก่อนนะคะหนึ่งลงจุดใช่ไหมคะหนึ่งลงจุดสามตรงกับค่าเฉลี่ยพอดีห้าเราก็เขียนเพิ่มนะคะสองหาบริเวณ ค่าที่เราสนใจช่วง ช่วงระหว่างสามถึงห้าเนี่ยนะคะ โอกาสที่จะเกิดค่าช่วงนี้เป็นเท่าไหร่ พื้นที่เหนือบริเวณนี้เป็นเท่าไหร่นะคะ คราวนี้เราก็ต้องไป Z ที่ แซด หนึ่ง ใช่ไหม เพราะว่า x ห้าเนี่ยแปลงเป็น z ตรงกับ z หนึ่ง ใช่ไหมคะ x สามแปลงเป็น z ตรงกับ z ศูนย์ คราวนี้เราก็ไปใช้ความรู้ที่ ที่เราฝึกใช้ตาราง z มาใช้ตรงนี้ เราก็ไปที่ แซด หนึ่ง แล้วก็โยงเข้าไปชนกันได้เท่าไหร่คะ จุดสามสี่หนึ่งสาม ตรงนี้คือพื้นที่จากศูนย์ถึงหนึ่ง พื้นที่จาก z ศูนย์ถึงหนึ่ง ก็คือความน่าจะเป็นที่ z มีค่าระหว่างศูนย์กับหนึ่ง หรือความน่าจะเป็นที่ x มีค่าระหว่างสามกับห้านั่นเอง อันยังจำวิธีการคำนวณตรงนี้ได้นะคะ อาจารย์จะเอาไปใช้ อ่ะเรากลับมาที่ข้อ ห้าจุดหนึ่ง เมื่อกี้ ตอนนี้ x ของเราเป็นตัวแปรสุ่มปกตินะคะ เราจะหาความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มปกติทำไงคะ ก็ตามที่ทบทวนไปเมื่อกี้ ก็แปลง x ให้เป็น z ก่อนนะคะ หารสี่สิบห้าคือค่า x แปลงให้เป็น z ลบมิวคือห้าสิบ หารส่วนบริเวณมาตรฐานคือสิบหก ใช่ไหมคะ ค่า x ห้าสิบห้า ก็แปลงเป็น z ก็ลบมิวคือห้าสิบ หารส่วนบริเวณมาตรฐานคือสิบหก นะคะ อันตรงนี้ก็กลายเป็น z เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็วาดกราฟนะคะ นี่อาจารย์เอาย่อๆนะคะ แล้วก็วาดกราฟ ว่าความน่าจะเป็นที่โจทย์ให้มาเนี่ยคือพื้นที่ตรงไหนนะคะ ค่าเฉลี่ยเขียนไว้ก่อน ค่าเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่คะ ห้าสิบ นะคะ คราวนี้ค่า x สี่สิบห้า น้อยกว่า ห้าสิบ ก็อยู่ซ้าย ค่า x ห้าสิบห้า มากกว่า ห้าสิบ ก็อยู่ขวาใช่ไหมคะ อันบริเวณนี้คือบริเวณที่เราสนใจ โอกาสที่จะเกิดค่าบริเวณนี้เป็นเท่าไหร่ นะคะ คราวนี้เปลี่ยนโจทย์ใหม่ ให้เป็นไปตาม โจทย์ โจทย์จริงของเขานะคะ อันนี้อาจารย์ยังไม่ได้ใส่ บาร์ข้างบน ตอนนี้เป็น x bar ถามว่าต้องเปลี่ยนอะไรมั่ง
เปลี่ยน
เปลี่ยนสูตร เพิ่มอะไรคะ หาร square root n ได้ไหมคะ ตรงนี้ก็หาร square root หกสิบสี่ ใส่เข้าไปนะคะ หาร root หกสิบสี่ อ้าวที่เหลือคำนวณต่อ เพราะฉะนั้นการคำนวณวิธีการหลักการเหมือนกับ หัวข้อการแจกแจงปกติ ที่อาจารย์ทบทวนตัวอย่างเมื่อกี้ การคำนวณเหมือนกันทุกอย่าง ยกเว้นสูตรที่ใช้แค่นั้นแหละ ที่เหลือเหมือนกันนะคะ ที่เหลือต่อนะคะ คำนวณ ห้าจุดหนึ่ง เสร็จ ห้าจุดสอง ก็ เหมือนกันนะคะ ก็ ห้าจุดสอง กับ ไปทำเป็นการบ้านแล้วกัน แล้วก็ไปโจทย์เสริมข้อ A นะคะ ต่อโจทย์เสริมข้อ A จากตัวเลขเกี่ยวกับอายุนักเรียนนะคะ ของโรงเรียนอนุบาลแห่ง